สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาเที่ยวพาสานนะครับ ซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นจุดที่เช็คอินแล้วก็เป็นจุดที่ชมวิว เป็นจุดที่ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ พาสานนั้นตั้งอยู่ที่ แหลมเกาะยมนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆพาสานเลยนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมครับ ครับที่ผมนั่งอยู่เนี่ยอยู่ใต้พาสานนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของต้นแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ด้านล่างนั้นก็เป็นร่มเงาตอนนี้ก็มีลมพัด อากาศก็เย็นสบายอยู่ครับที่อยู่ด้านล่างตรงที่เป็นร่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราออกแดดที่เจอแดดก็ร้อนเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมเดินมาก็นั่งพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ รอบๆของพาสานนะครับ บรรยากาศสวยงามมากผมว่า ถ้าเกิดว่าเรามา ถ่ายรูปหรือว่า มาเที่ยวพาสานนะครับในช่วงเย็นผมว่าน่าจะได้มุมที่สวยงามแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ ส่วนในเวลากลางคืนนั้น เห็นว่าจะมีเป็นแสงสีไฟ ที่สวยงามมากเลยนะครับผสมผสานกับ รูปทรงโค้งของพาสานที่เขาเป็นสถาปัตยกรรมในการออกแบบในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วในตอนกลางคืนก็อาจจะมาถ่ายทำแล้วก็ทำคลิป ให้ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้นั่งพักเหนื่อยสักพักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปถ่ายรอบๆด้านนอก ของพาสานให้ได้รับชมกันนะครับ ครับบริเวณด้านในของพาสานนั้นนะครับ ก็จะมีทางให้เราเดิน แล้วก็มีกระจกกั้นอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำเป็นช่องลมเพื่อให้ลมพัดผ่าน ครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่พาสานเป็นจุดท่องเที่ยวหรือว่าชมวิวเช็คอินนะครับ หรือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับที่อยู่ด้านหลังผมนะเปรียบเสมือนเป็นทางสองแพร่งหรือว่าเป็นทางแม่น้ำ สองสายนะครับที่ไหลเข้ามารวมกันบรรจบเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับ ทางสองแพร่งอีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำปิงนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำน่านนะครับ ไหลมารวมกันอยู่ตรงที่ปากน้ำโพนะครับรวมกันเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ครับที่พาสานนั้นนอกจากที่ จะมี พาสานให้เราได้ชมแล้วเขาก็ยังมีสำนักงานนะครับ ซึ่ง เป็นสำนักงานที่ จัดนิทรรศการ แล้วก็ จัดนิทรรศการ เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี ของชาวนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมห้องที่จัดนิทรรศการนะครับ ครับอยู่ในอาคารนี้เขาก็จะมีนิทรรศการนะครับที่จะจัดให้เราได้รับชม
ลงฝั่งแม่น้ำใหญ่ เป็นเมืองหน้าด่านในศึกสงครามทุกสมัย และยังมีเมืองที่ขึ้นอยู่ในขอบขันธสีมาทั้งสี่ทิศได้แก่ ทิศเหนือคือเมืองไตรตรึง ทิศตะวันออกคือเมืองไพศาล ทิศใต้คือเมืองจำปา และทิศตะวันตกคือเมืองกาลุงนคร จากเมืองตะวัน เนื่องจากแสงอาทิตย์เพื่อเป็นสุภนิมิตอันดีจนถึงปัจจุบันนับได้ว่า เป็นชุมทางการค้าขายสำคัญในสมัยก่อนมีชีวิตและความเจริญรุ่งเรืองทางการค้ามาตั้งแต่โบราณกาล นครสวรรค์ยังมีชื่อเรียกที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาที่ไปของชื่ออย่างแน่ชัด บ้างก็ว่ามาจากบริเวณวัดโพธาราม ซึ่งจุดนี้เป็นจุดรวมกันของแม่น้ำทั้งสี่สาย คือปิง วัง ยม น่าน ไหลมารวมกันจากทั้งสองทิศ คือ ทิศตะวันตกจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำวังที่ไหลรวมกัน และทิศตะวันออกจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน
ครับภาพวาดสวยงามมากเลยนะครับ ครับที่บริเวณพาสานนะครับเขาก็จะสร้างองค์เจ้าแม่ กวนอิมสามปางนะครับ แล้วก็พาสานในอนาคตนะครับเขาจะสร้างเจ้าแม่กวนอิมนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับของ พาสานเสร็จแล้วก็สะพานที่จะสร้างในอนาคตนะครับ สร้างข้ามแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำปิงนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำน่าน มารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ แสงแดดที่ส่องออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นพาสานที่อยู่ด้านหลังนั้น อย่างสวยงามเลยนะครับ เห็นเป็นรูปทรงโค้งนะครับ ที่โค้งลงไปบรรจบกันอยู่ในส่วนปลายนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ที่พามาเที่ยวพาสานแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็จุดชมวิวของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสวยๆงามๆมาให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ